บัวขาวบัญชาเมฆยอมรับการได้ชกกับแมนนี่ปาเกียวเป็นความฝันสูงสุดเลยนะครับเพราะมั่นใจ 6 เดือนก่อนชกจะต่อยกับปาเกียวได้สนุกโดยที่ไม่กลัวจะถูกน็อกเลยนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไร ผมเดียวธีรเดชครับหรือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะกีฬาไทย PBS นะครับรายงานว่ากองทัพสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับเดินทางมาร่วมงานแถลงข่าว The Match of Legend นะครับที่จะจัดขึ้นระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆซึ่งก็จะมีการชก กับ The Pac-Man แมนนี่ปาเกียวครับแชมป์โลก 8 รุ่น โดยผู้จัดก็ได้ทุ่มงบกว่า 25 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ 850 ล้านบาท สำหรับคู่นี้นะครับก็จะชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมครับกำหนด 6 ยก ชก 3 พัก 2 นาที โดยทั้งคู่ก็ยืนยันว่าชกจริงนะครับไม่มีการแสดงพร้อมกับมีการติดต่อปาเกียวมา 5-6 เดือน กติกานั้นก็เป็นกติกาพิเศษครับชก 6 ยก ยกละ 3 นาที พัก 2 นาที พิกัดนะครับ 70 กิโลกรัม ชกจริงครับมีการชิงเข็มขัดสำหรับผู้ชนะด้วย สำหรับการชกขณะนี้นะครับผู้จัดยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องวันชกและก็สถานที่นะครับแล้วก็รวมถึงค่าตัวของนักมวยคู่นี้ โดยอาจจะเป็นประเทศไทยนะครับ หรือว่าอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ได้นะฮะด้านบัวขาวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันเหมือนฝันที่จะได้มีการประเดิมชกมวยสากล อาชีพครั้งแรกนะครับก็เจอนักชกผู้ยิ่งใหญ่อย่างปาเกียวครับโดยบอกว่าจะศึกษาการชกแล้วก็จะชกอย่างสุดชีวิตโดยที่ไม่กลัวโดนน็อก พร้อมกับบอกว่าการชกไฟนี้ปาเกียวเนี่ยต้องซ้อมให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะโดนหมัดร่วงให้กรรมการนับได้เหมือนกัน ในช่วงเวลาที่เหลือครับทีมงานบัวขาวแจ้งว่าจะเน้นลงนวมนะครับในกติกามวยสากลกับนักมวยในค่ายที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อทำให้ชินกับการที่ไม่สามารถออกอาวุธเตะต่อยและก็ศอกได้แม่ คู่นี้จะหยุดโลกหรือเปล่านะครับรอติดตามกันแล้วกันนะครับ